สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ กลับมาพบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะทุกคน หลังจากคลิปที่ทุกคนน่าจะได้ดูแล้วนะคะ คลิปที่ผ่านมาก็คือคลิปที่สามีเปิ้ลเขาเซอร์ไพรส์นะคะ ซื้อเป็นแบบรถมินิให้เปิ้ลนะคะ ในวันเนื่องด้วยโอกาสอะไรนะคะ บางคน ถามมานะคะว่าเฮ้ยเขาซื้อให้เนื่องจากโอกาสอะไรก็คือเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ จริงๆสามีเปิ้ลนะคะ ซื้อรถคันนี้มาตั้งกับเกือบสองเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปทำการแบบว่า renovate ไปทำการซ่อมแซมปรับปรุงให้มันดีขึ้นอะไร เพราะว่ารถคันนี้นะคะเป็นรถมือสองนะคะทุกคนไม่ใช่รถมือหนึ่งนะคะเป็นรถมือสองนะคะ แต่ว่าสภาพรถมือสองที่ประเทศเยอรมันค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็รถคันนี้มีอายุมาน่าจะไม่เกินไม่เกินหกปีหรือเจ็ดปีประมาณนี้ค่ะ ก็คือว่าไม่ใช่ไม่ได้เก่ามากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สภาพก็คือดี แล้วก็ได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมจนแบบว่าเหมาะกับการใช้งานสำหรับผู้หญิงแค่ขับไปทำงานแล้วก็ไปส่งลูกแล้วก็ไปซื้อของแค่นั้นเองค่ะ เปิ้ลก็ไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรเยอะแยะนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือบางคนถามว่า อ่าแล้วมีใบขับขี่แล้วเหรอถึงถึงอ่าได้รถอะไรเงี้ย จริงๆแล้วก็คือยังไม่ได้ใบขับขี่นะคะ ของเปิ้ลสอบข้อเขียนผ่านนะคะ ตอนนี้ก็คือเปิ้ลเรียนขับรถไปได้ประมาณหกชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าติดโควิดอยู่นะคะ ตอนนี้ประกาศปิดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เรียนต่อนะคะ ก็ต้องเรียนให้จบแล้วก็สอบขับนะคะ ถึงจะได้ใบขับขี่มาครองนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วแฟนเปิ้ลซื้อให้ก่อนตั้งแต่ที่จะรู้ว่าเปิ้ลสอบไอ้ข้อเขียนผ่านแล้วนะคะ เขาก็ตั้งใจซื้อให้อะไรเงี้ยค่ะ เหตุผลที่เขาซื้อให้นะคะ เพราะว่าจริงๆถ้าใครเคยดูก่อนนะคะ ก็คือเปิ้ลจะมีรถอีกคันนึงนะคะ ที่เพื่อนสามีให้นะคะ เป็นรถเอ่อของ Volkswagen Fox นะคะ คันนั้นอะเปิ้ลมีอยู่แล้วนะคะ จริงๆอะเปิ้ลใช้คันนั้นก็ได้ แล้วก็สามีเปิ้ลถามนะคะ ว่าเอ้ย เปิ้ลอยากได้รถไหมเปิ้ลบอกว่าไม่เป็นไรเปิ้ลอยากใช้คันนั้นก่อน เพราะว่าเปิ้ลยังยังกว่าจะขับได้ดีกว่าจะอะไรในเยอรมนีอะไรเงี้ยเปิ้ลคิดว่ารถคันนั้นอ่ะมันเหมาะกับเปิ้ลแล้วก็เปิ้ลก็ขับได้ แต่ว่าความชอบของเปิ้ลส่วนตัวเลยก็คือชอบรถมินิอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ถามนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าที่เขาซื้อให้เพราะว่าเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลจะใช้คันนั้น เขาก็เลยรู้สึกประทับใจรู้สึกปลื้มว่าเราไม่ได้แบบมักมากอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนไม่ได้บอกว่าอุ้ยแบบอยากได้เกินตัวหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือเป็นคนแบบเหมือนสมฐานะมีอะไรก็ใช้ไปก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกประทับใจทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะตอบแทนความดี <laughs> ความชอบของเปิ้ลโดยการซื้อรถในฝันของเปิ้ลให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คันนั้นจริงๆสามีเปิ้ลก็ใช้นะคะ เพราะว่ารถคันใหญ่ของเราก็คือจอดไว้ในช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็จะสามีเปิ้ลก็ใช้รถของเปิ้ลคันสีฟ้าไปก่อนนะคะ แล้วก็รถมินิเปิ้ลก็จอดรอเปิ้ลนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราก็น่าจะใช้รถมินิไปก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละก็รอจนกว่าเปิ้ลจะได้ใบขับขี่เปิ้ลถึงจะสามารถขับเป็นของตัวเองได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็จอดแล้วก็ขับหลังบ้านนะคะ ขับวนซ้อมไปก่อนอะไรเงี้ย <laughs> ซ้อมรอไปก่อนน่าสงสารเนาะ ที่นี่นี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต่อให้คุณจะมีรถมีอะไร แต่ว่าถ้าไม่มีใบขับขี่มันก็ไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า มันก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของเปิ้ลเป็นกำลังใจของเปิ้ลอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะให้เปิ้ล พอแบบว่าช่วงโควิดเสร็จเปิ้ลจะรีบเรียนขับรถนะคะแล้วก็จะได้ขับรถเร็วๆนะคะเคสก็ดีใจนะคะจะได้ให้มาม่าไปส่งที่โรงเรียนนะคะไม่ต้องเดินนะคะทุกคน นี่แหละค่ะแล้วก็วันนั้นนะคะที่ทุกคนเห็นภาพว่าทำไมเปิ้ลต้องเดินไปตรงนั้นแล้วก็ไปเจอรถใช่ไหมคะอันนี้สามีเปิ้ลเขาวางแผนกับเพื่อนนะคะเหมือนประมาณว่าเขาบอกว่าตอนเที่ยงเพื่อนจะมากินข้าวนะคะแต่ว่า สิบเอ็ดโมงก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปในหมู่บ้านไปสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆสวัสดีวันคริสต์มาสเพื่อนๆในหมู่บ้านเราอะไรเงี้ยก็เลยต้องเดินผ่านไอ้ที่ที่เอารถไปจอดก็คือตรงอำเภอนะคะหน้าอำเภอนะคะ ก็คือเขาวางแผนนะคะให้เพื่อนมาถึงก่อนแล้วก็ให้เอาเต็นท์ไปกางแล้วก็เอาโบไปผูกที่รถนะคะแล้วก็ถ้าเปิ้ลเดินผ่านปุ๊บเปิ้ลก็เจอรถเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่พอเปิ้ลเดินไปเปิ้ลก็เห็นแต่เพื่อนยืนนะคะเปิ้ลก็ไม่มองรถนะคะจนเพื่อนบอกว่ารถอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะก็ตอนที่เปิ้ลเห็นตอนแรกหัวใจก็หัวใจก็เกือบจะหยุดเต้นเหมือนกันทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะคะทุกคนคือมันเป็นแบบภาพในฝันของเรานะคะมันเป็นแบบความชอบส่วนตัวนะใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอันนี้คือความชอบของเปิ้ล นะคะต่อให้มันไม่ใช่รถมือหนึ่งนะคะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจให้เปิ้ลสิ่งที่เขาทำให้เปิ้ลแล้วก็มันเป็นรูปรถมินิอะค่ะเปิ้ลโหลดแล้วก็เปิ้ลเอามาเป็นตั้งตั้งเป็นภาพหน้าจอนะคะมันเป็นเหมือนแบบว่าแรงบันดาลใจของเปิ้ลอะไรเงี้ยสามีเขาเห็นนะคะเขาก็เลยแบบว่าเอาสีนี้แล้วก็แบบนี้ที่เปิ้ลอยากได้มันมันออกมาจากความฝันของเราอะค่ะมันก็เลยแบบว่ารู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกปลื้มปริ่มแล้วก็รู้สึกแบบมันฟูเชื่อไหมคะว่าเปิ้ลกินอะไรไม่ได้เลยนะคะในวันนั้นที่เปิ้ลได้รถแล้วนะคะแล้วก็กลางคืนเปิ้ลก็นอนไม่หลับทั้งคืนนะคะนอนได้แป๊บหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่นอนอีกเลยนะคะคือแบบมันเหมือนแบบมันเกินความฝันของเราในผู้หญิงคนหนึ่งที่คิดว่า เออไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าเปิ้ลอยู่เมืองไทยนะคะไม่รู้ว่าชาตินี้เปิ้ลจะมีโอกาสได้แตะรถมินิไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาอยู่ที่นี่นะคะแบบบางคนก็บอกอุ้ยราคามันก็ไม่ได้แพงมันก็ไม่ได้แพงมากค่ะทุกคนแต่ว่าคือแบบว่ามันอยู่ที่ใจเนาะมันอยู่ที่ใจของคนซื้อนะคะมันอยู่ที่ความแบบว่าความตั้งใจที่เขาอยากจะให้เราความตั้งใจที่เขาแบบว่ามอบความฝันให้เราอะไรเงี้ยมอบสิ่งที่เราชอบเขารู้ว่าเขารู้อย่างแน่นอนว่าเปิ้ลชอบอันนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของขวัญที่จะให้เปิ้ลแล้วเปิ้ลจะมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ตั้งใจทำให้ก็ถือว่าเป็น สามีที่น่ารักเนาะสามีแห่งชาติของเปิ้ลนะคะเออนั่นแหละมันก็ บางคนก็บอกว่าอุ้ยทำไมไม่เอารถมานู่นนั่นนี่คือบอกว่ามันก็มีหลายอย่างในความคิดของแต่ละคนนะคะแต่ว่าของเปิ้ลนี่ก็คือที่สุดของเปิ้ลแล้วนะคะในชีวิตของเปิ้ลนะคะ ต่อไปในอนาคตอาจจะเป็นอย่างอื่นแต่ว่าตอนนี้ก็คือที่สุดในตอนนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็ชอบแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีพลังที่จะทำอะไรต่อๆไปอะไรเงี้ยค่ะนี่แหละค่ะความฝันของเปิ้ลนะคะคือของผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยมาก่อนนะคะในเมื่อก่อนนะคะไม่เคยมีอะไรมาก่อนอะไรประมาณเนี้ย มาตอนนี้ก็คือมีสามีที่ดีที่เขามาเติมเต็มให้แล้วก็ มาเติมความฝันให้เราทีละนิดทีละหน่อยนะคะแล้วก็ทำให้เราแล้วก็ลูกของเรามีความสุขอะไรประมาณนี้ค่ะนี่ก็สุดๆแล้วอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ อันนี้ก็ไปหกนาทีแล้วนะคะ เล่าเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เปิ้ลมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือว่าเตือนภัยสำหรับสาวไทยนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะมาหาฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือจากเรื่องรถปุ๊บก็มาเป็นเรื่องนี้ เป็นเรื่องเตือนภัยก่อนปีใหม่นะคะ จะได้มีสตินะคะ ทุกคนจะได้มีสติ แล้วก็จะได้ไม่ทำอะไรผิดพลาด แล้วก็ให้คิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะกรณีนี้เปิ้ลต้องขออนุญาตเจ้าของเรื่องนะคะ ที่เปิ้ลเอามาเล่าเป็นประสบการณ์นะคะ แต่ว่าเปิ้ลไม่เอ่ยชื่อนะคะ ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใครนะคะ ก็คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะ อยากจะเตือนภัยผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ ที่กำลังคุยกับฝรั่งหรือว่าจะมาหาฝรั่งมาเที่ยวหาฝรั่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็กรณีอันนี้นะคะ ก็คือว่า ผู้หญิงคุยกับผู้ชายเยอรมันนะคะ ก็คุยกันได้สักพักหนึ่งจริงๆแล้วผู้ชายจะต้องลงไปที่เมืองไทยนะคะ ไปหาผู้หญิงนะคะ แต่เนื่องจากติดโคโรนงโคโรนาโคโรอะไรต่างๆนานานะคะ ผู้หญิงก็เลยได้มีโอกาสนะคะ ขึ้นมาเยี่ยมเยียนผู้ชายนะคะ สามเดือนนะคะ อันนี้เขาจะเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนก็คือเหมือนมาดูใจกัน สามเดือนนะคะ ผู้หญิงก็ทำเรื่องนะคะขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้มาอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะ สามเดือนนะคะ แต่เรื่องก็ไม่ได้แบบว่าจบ happy ending แบบนั้นนะคะทุกคน ก็คือว่า ในระหว่างที่เขามาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อของ การกิน การซื้อของให้ผู้ชายกิน หรือว่าทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างนะคะ เรื่องของค่าใช้จ่าย การช้อปปิ้งทุกอย่างนะคะ คือเขาเปย์ให้ตัวเองนะคะ เปย์ให้ตัวเองไม่พอนะคะ เปย์อาหาร เปย์ทุกอย่างให้ผู้ชายด้วยนะคะ ก็คือว่าผู้ชายนะคะ นอกจากที่ผู้หญิงจะขึ้นมาแล้ว สามารถก็จะอยู่ด้วยกัน มีเซ็กกันนู่นนั่นนี่นะคะ ผู้หญิงก็ซื้อของให้ ให้ผู้ชาย เปย์ผู้ชาย ก็คืออยากกินอะไรก็ไปได้กินทุกอย่าง ผู้หญิงก็เป็นคนจ่ายนะคะ อันนี้มันก็น่างงไหมคะ ถ้าแล้วก็ พอทีนี้นะคะ ถึงเวลาที่ผู้หญิงต้องกลับเมืองไทยนะคะ ก็คือครบสามเดือนนะคะ แล้วก็เขาจะต้องกลับ แล้วก็จะต้องไปกักตัวที่โรงแรมนะคะ แล้วก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางผู้ชายเขาก็ไม่รับผิดชอบนะคะ แล้วทีนี้ผู้หญิงเขาเลยไปปรึกษา น่าจะเป็นแบบว่าคนในกลุ่มที่แบบว่าคุยกับฝรั่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปปรึกษาว่าเอ้ยเนี่ยจะกลับเมืองไทยก็จะคือจะขอเงินเหมือนเป็นค่ากักตัวประมาณพันยูโรประมาณนี้ค่ะ ก็ประมาณ สามหมื่น กว่า สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้า นะคะ นั่นแหละเพื่อที่จะไปเป็นค่าใช้จ่ายในการกักตัวที่เมืองไทยอะไรเงี้ย แต่ผู้ชายไม่ให้ ผู้ชายไม่ให้ คนในกลุ่มนี้นะคะ ก็เลยทักไปไปบอกผู้ชายนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่ช่วยเหลือผู้หญิง ผู้หญิงเขาอุตส่าห์ขึ้นมาหาคุณที่นี่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ชายก็บอกว่าไม่ใช่ปัญหาของผม คือเขาก็ไม่รับผิดชอบนะคะ เขาเขาไม่รับผิดชอบ แล้วก็ไม่ให้เงินนะคะ แล้วเขาก็บอกกับคนที่มาคุยกับเขานะคะ ว่าจริงๆเวลาผู้หญิงคนนี้เขามา เขาก็มาด้วยเงินของเขาเอง เขาก็จ่ายของเขาเอง ผมไม่เห็นต้องจ่ายอะไรเลย อะไรประมาณเนี้ย เรื่องมันก็เลยแดงประมาณว่าจริงๆแล้วเวลาที่ผู้หญิงขึ้นมานะคะ จ่ายเองนะคะ ค่าเครื่องบิน ค่าเดินเรื่อง ค่าอะไรทุกอย่างนะคะ จ่ายด้วยตัวเองนะคะ เอาเงินของผู้หญิงเองนะคะ อันนี้เปิ้ลก็น่าจะมีกรณีแบบนี้อยู่บ้างเนาะ แต่เปิ้ลก็ไม่เคยเจอ ตอนที่เปิ้ลขึ้นมาสามีเปิ้ลก็เป็นคนออกทุกอย่างให้นะคะ ถ้าไม่ออกทุกอย่างเราก็ต้องเออถ้าสมมุติเราจะออกก็ออกแค่ไม่ไม่เยอะมากมายอะไรแต่อันนี้คือผู้หญิงออกหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าเดินเรื่องค่าทำวีซ่าค่าขึ้นค่าเครื่องบินนะคะแล้วก็เงินติดตัวที่จะเอามาใช้จ่ายที่เยอรมันก็เงินของผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะผู้ชายคนนี้แบบได้ฝรั่งคนนี้แบบได้แบบเต็มๆนะคะได้ผู้หญิงขึ้นมานอนด้วยสามเดือนนะคะแล้วก็ได้กินได้อยู่ฟรีนะคะแบบคือแบบฟินมากนะคะแล้วก็แล้วเขาก็คิดเลยว่าถ้าผู้หญิงกลับไปเขาก็คงไม่เอาผู้หญิงคนนี้แล้วก็คือเหมือนก็เอาขึ้นมาเที่ยวแค่นั้นมากินมา มานอนด้วยจบกลับไปก็ต่างคนต่างอยู่นะคะด้วยเหตุผลที่เขาบอกผู้หญิงทำไมผู้หญิงถึงทำแบบนี้นะคะมันก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหมคะอยู่ดีๆเราก็จะไปบ้าทำแบบนั้นเพราะรักอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเหตุผลก็คือว่าผู้ชายเขาบอกว่า เอ่อเขาจะให้เช็คผู้หญิงนะคะเพื่อที่จะไปซื้อบ้านที่เมืองไทยนะคะก็คือว่าถ้าผู้หญิงขึ้นมาหาเขาจ่ายค่านู่นนั่นนี่นะคะเดี๋ยวเขาก็จะเขียนเช็คเป็นจำนวนเงินจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปสร้างบ้านที่เมืองไทยให้นะคะนี่คือเหตุผลนะคะและเหตุผลจริงๆก็คือความโลภเนาะที่มันอยู่ในหัวที่เราอยากจะไปได้ของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนอยากจะได้เงินเพื่อเอาไปสร้างบ้านนะคะก็เลยต้องลงทุนนะคะแล้วก็พอจะกลับนะคะผู้ชายก็ไม่ออกอะไรให้นะคะผู้หญิงก็ต้อง ไปติดต่อญาติเหมือนญาติฝั่งตัวเองนะคะก็คือให้ช่วยกันนะคะก็คือน่าจะกู้เงินเปิ้ลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะน่าจะกู้เงินจำนวนหนึ่งมาเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการกลับไปกักตัวที่เมืองไทยนะคะแล้วก็ สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เสียนะคะนอกจากร่างกายแบบตัวแล้วนะคะก็ยังเสียเงินอีกนะคะค่าเครื่องบินนะคะค่านู่นนั่นนี่นะคะแล้วก็ มีบัตรเครดิตที่เอามารูดใช้เงินแล้วก็เพื่อใช้จ่ายให้ผู้ชายที่นี่อีกน่าจะประมาณเกือบเกือบเหยียบแสนนะคะแล้วก็เงินที่ติดตัวมาอีกประมาณ เจ็ดแปด หมื่นนะคะก็คือหมด คือแบบหมดเยอะกลับไปก็คือไม่ได้ฝรั่งด้วยนะคะแล้วก็เสียเงินแล้วก็ติดหนี้ติดสินอีกอะไรประมาณนี้ค่ะนี่ก็เยอะเลยไม่รู้ว่าตอนที่มาน่ะออกจากงานด้วยหรือเปล่าเพราะตั้งสามเดือนใช่ไหมคะไม่รู้ว่า จะ มีใคร support ในส่วนนี้ให้ไหมแล้วก็จะมีบริษัทไหนที่ให้ออกมาสามเดือนแบบนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะกลับไปก็ต้องไปเผชิญชีวิตด้วยตัวเองนะคะด้วยความที่อยากจะได้เงินของเขาไปสร้างบ้านนะคะ นี่ก็ต้องระวังไว้ให้ดีเลยนะคะสาวไทยสิ่งที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้เรานะให้เราจ่ายก่อนให้เรามาก่อนลองคิดดูนะคะเรามาหาเขาเราก็มีแต่เสีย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 อย่างเดียวนะคะฉะนั้นต้องดูให้แน่ใจให้ชัวร์ก่อนนะคะสมมุติมาหามันมันถ้าเขาเออออกค่าใช้จ่ายให้เราหรือไม่ห้าสิบห้าสิบก็ยังดีเนาะเราออกครึ่งเขาออกครึ่งมันก็ยังดูถึงความมีน้ำใจของเขานะคะที่เออแบบว่าเพราะว่าเราอยู่ในประเทศที่เหมือนก็ก็ การกินอยู่ก็อาจจะน้อยกว่าเขาของเขาก็ความเป็นอยู่ดีกว่าเราเนาะเราถึงอยากมาหาฝรั่งใช่ไหมคะแต่มาหาฝรั่งเราต้องมาเปย์เองจ่ายเองแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังกันให้ดีด้วยนะคะทุกคนต้องดูดีนะฝรั่งทุกวันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะเปิ้ลเล่าเรื่องนี้ให้แฟนเปิ้ลฟังนะแฟนเปิ้ลบอก ก็คือบอกโอ้นี่แหละ นี่แหละนะคะ ปกติจะมีแต่ผู้หญิงไทยเนาะมาหลอกฝรั่ง แต่ก็มีฝรั่งมาหลอกผู้หญิงไทยเหมือนกันนะคะ มันก็มีเหรียญก็มีสองด้านนะคะ ต้องดูให้ดีนะคะ ระวังตัวกันให้มากๆด้วยนะคะ แล้วก็ก็คลิปนี้ก็จะมาสวัสดีวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนแฟนคลับของเปิ้ลด้วยนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโควิดนะคะ ปลอดภัยจากทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็ขอให้มีโชคดี โชคดีทุกสิ่งทุกอย่างคิดอะไรสมปรารถนานะคะ โชคลาภเงินทองอะไรไหลมาเทมานะคะ เพราะว่า เปิ้ลเชื่ออย่างหนึ่งนะคะ เปิ้ลคิดตื่นเช้าขึ้นมาเหมือนเปิ้ลที่เปิ้ลเคยบอกนะเปิ้ลจะคิดว่าฉันเป็นคนที่โชคดี โชคดี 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 ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นคนที่โชคดีนะ ฉันเป็นคนที่มีสามีที่ดีอะไรเงี้ย คิดแบบนี้นะคะ มันคิดไป มันบางคนก็บอกว่า <laughs> เพ้อเจ้อ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นสิ่งที่เราคิดนะคะ แล้วมันก็จะออกมา มันก็จะได้มาตามนั้นนะคะ โอเค นี่คือสิ่งที่เปิ้ลได้นะคะ ปี ปีเก่าผ่านไป สิ่งเก่าๆ สิ่งร้ายๆผ่านไปนะคะ แล้วก็จะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ในปีหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ถูกเลขตรง เลขท้ายตรงสามตัวเลยนะคะ แล้วก็ทะเบียนรถของเปิ้ลนะคะ สองสามศูนย์สาม นะคะ บอกว่า แฟนคลับบอกว่ามันออกไปงวดที่แล้วใช่ไหมคะ สามศูนย์สาม นะคะ อุ้ยเสียดายมากเลย บอกว่าทำไมไม่โพสต์เร็วกว่านี้ <laughs> คือว่าวันคริสต์มาสมันยังไม่มาถึงนะคะ เปิ้ลก็ยังไม่รู้เลยว่าเปิ้ลได้เบอร์นี้นะคะ สามีเขาเป็นคนไปจัดการให้นะคะ เรื่องทะเบียนรถนะคะ ก็ไปแจ้งนะคะ เป็นชื่อเปิ้ลกับนามสกุลเปิ้ลนะคะ แล้วก็ เป็นวันเดือนปีเกิดเปิ้ลอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็คิดของเขาเองอะไรเงี้ยค่ะ น่า น่ารักเนาะ พูดแล้วก็อวยสามีนิดนึงนะคะ คนดีก็ต้องชื่นชมเนาะ อย่างที่เคยบอก ถ้าทำไม่ดีก็อย่าไปชื่นชมนะคะ ชื่นชมสิ่งที่ดีๆที่เขาทำนะคะ แล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน